ปุ้มปุ้ยภรรยากวินตอบแล้วทำไมผอมไวกลายเป็นคุณแม่มือใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสาวปุ้มปุ้ยพันธิพาที่หลังจากสาวปุ้มปุ้ยคลอดลูกชายน้องไซแอนบลูสกายดูวันไปเมื่อเดือนที่ผ่านมาก็ทำเอาสาวปุ้มปุ้ยและสามีอย่างหนุ่มกวินดูวันถึงกับดีใจสุดๆและหลังจากที่สาวปุ้มปุ้ยคลอดน้องเจ้าตัวก็มักจะออกมาเผยภาพเลี้ยงลูกชายให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอดแถมสาวปุ้มปุ้ยยังออกมาอวดหุ่นสุดเป๊ะอีกด้วยที่กลับมาผอมเพรียวได้อย่างรวดเร็วเพียงระยะเวลาไม่กี่อาทิตย์จนทำเอาหลายคนต่างพากันอยากรู้เคล็ดลับความผอมเพรียวหลังคลอดกันเลยทีเดียวล่าสุดสาวปุ้มปุ้ยได้ออกมาเผยคลิปลง IG Story เป็นช่วงเวลา 2:00 นขณะที่เธอกำลังตื่นขึ้นมาให้นมลูกชายพร้อมกับยกตัวกล่อมเบบีเบาๆโดยสาวปุ้มปุ้ยยังได้เผยว่าคนถามทำไมผอมไวนั่งโยกไปค่ะยกเหมือนซิทอัพที่แท้สิ่งที่ทำให้สาวปุ้มปุ้ยผอมไวก็เพราะเลี้ยงลูกชายตลอดเวลานั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ